โอ้ my god บอกเลยค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกแบบมีโชคมีชัยอะค่ะ เพราะว่าเป็นเจ้าแม่เกมโชว์อะค่ะ
ไม่จริงค่ะ
หนูรู้เลยค่ะว่าหนูต้องแบบ feeling คือต้องชนะแน่นอน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไม่เคยกลัวเจนนี่ปาหนันเลยค่ะ
โอ๊ยแบบตอนแรกก็แอบว่าเฮ้ยมันสูสีกับเราดีเนาะมันดูแบบchallenge เราดีอะแต่พอเอาที่จริงพวกมันแข่งกับตัวเองยังยากกว่าอีกอะ
เอาจริงๆนะฉันรู้เลยว่ารายการพยายามช่วยพี่เจนนี่
ไม่ใช่ค่ะ ทุกคนในรายการพยายามช่วยมึงค่ะติช่า ปัสนีเอาจะเป็นอะไรดีก่อนเฮ้ยแบบให้มันเป็นอาหารตาก่อนแล้วกันเนาะเฮ้ยนี่
ครับผม
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าพี่เจนนี่ต้องตอบถูก เพราะว่าผมไม่คิดว่าพี่ชาจะรู้จักผมอยู่แล้วด้วย ไม่คิดว่าพี่ชาจะรู้จักผมอยู่แล้วด้วย
แม่
โทษนะถ้าปรัชนีท่านแรกเป็นอาหารตากูเป็นอาหารหมา
อุ้ยแม่อย่าหาพูดอาหารแมวแม่
อาหารแมวสวัสดีค่ะมาเป็นปรัชนี พูดเลยว่าความรู้สึกก็คือผิดหวังกับติช่ามาก
อีกแล้วเห็นไหมทุกคนผิดหวังกับติช่าแบบวอดแบบ
การที่แบบเฮ้ยใช้ชีวิตด้วยกันมาต้องแบบวันหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาน้องจำเราไม่ได้
แต่เขาตอบข้อที่คะแนนเยอะสุดถูกนะ
ก็อันนั้นคือให้เขาบ้างเราแบบรักษาหน้าน้องไว้บ้างแบบเฮ้ยมันจะดูแบบรายการอื่นมันจะติดต่อติช่ามาได้ไงถ้าติช่าตอบผิดทุกข้ออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ได้ป่ะ ติช่าเธอยังมีผลงานในวงการบันเทิงต่อเพราะฉันรักษาหน้าเธอไว้แค่นั้นแหละ